นะครับบุญเจริญ60 บาท นะครับน่าจะเป็นพันตำรวจโท สุภชัยเนาะนะครับเทียนชัย อะไรเทียนชัยจันทร์บอก
FC อยากถ่ายรูปน้ำครับ
ฮะ
ทำสมาธิอยู่
เทียนใจทัศน์ โอ้เทียนใจทัศน์โอ้ทัศน์ทอทหารโอเค100 บาทขอบคุณนะครับกับพี่น้องของเราที่เดินทางมาจาก สังขะสุรินทร์เช่นเดียวกันบอกหรือภาษา โอเคขอบคุณนะครับกับ
ตั้งในยักเหรียญ
พี่น้องของเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ที่เดินทางกันมา แต่งบุญ
นี่เหรียญที่เจ็ดนี่มันเห็นบ่ได้วะ
เสริมบุญเอาไว้
เบิ่งเอาอีกปะ
เป็นน้ำใจอันประเสริฐขอบคุณนะครับ
ตั้งในเจ็ดเหรียญ
น้ำใจพี่น้องของเราเป็นการบริจาคเอาไว้ กับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจ เหมือนกับคุณ สุมารีแสนเริง100 บาท นายทองสายเครือรัญญา100 บาทนะครับจากนั้นก็มีโรงเรียนธรรมรังสี
ตั้งในเจ็ดเหรียญ
อำเภออุทุมพรพิสัย นะครับ บริจาคไป565 บาท นะครับพร้อมคณะครูนักเรียนของเรากราบขอบคุณอย่างทุกคนทุกท่านนะครับที่เดินทางกันมาจากใกล้ไปที่ใดก็ตามนะครับที่เดินทางมาสู่ไตรสามัคคีของเราร่วมกันเสริมเติมต่อแต่งบุญเอาไว้เป็นน้ำใจอันประเสริฐกราบขอบคุณน้ำใจพี่น้องของเรากันนะครับที่เดินทางมา